กับงามๆสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บ่าวเพชรเมืองดอกคูน Channel พบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับรายการสืบสานตำรับตำรายาฮากไม้นะครับมื้อนี้มาทางช่อง YouTube บ่าวเพชรเมืองดอกคูน Channel นะครับรายการทางวิทยุรายการทาง เอฟ เอ็ม นะครับที่พี่น้องได้ฟัง สรรพคุณนะครับเรื่องสมุนไพรใบหญ้านะครับหลายอันพันอย่างสมุนไพรใกล้ตัวสมุนไพรข้างเฮียนข้างซ่านข้างบ้านข้างซอง สมุนไพรที่ปลูกไว้นำบ้าน นะครับมื้อนี้นะครับบ่าวเพชรเอาว่านหางช้าง นี่คือต้นว่านหางช้างครับพี่น้องนะครับว่านหางช้างมาให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกัน ว่านเป็นลักษณะจังใดนะครับว่านหางช้างมีตัวหนึ่งที่มันคล้ายคลึงกันคือ ว่านนางชี ว่านนางชี ว่านนางชีขอบใบมันสีแหมๆแต่ว่าว่านหางช้างพี่น้องสังเกตเด้อขอบใบมันสีขาวๆนี่ครับ และดอกมันนะครับดอกของว่านหางช้าง สีออกสีลายๆส้มอมเหลือง นะครับเอาดอกมันนะครับสิเป็นแบบนี้พี่น้องเบิ่งดอกมัน สรรพคุณของว่านหางช้างนะครับแก้โรคไต ไตบวมไตเสียไตอักเสบไตพิการ ไตสิวายสิตายไว เอาหัวมันครับพี่น้องนะครับใส่หัวมันหัวว่านหางช้างหรือว่าใส่ใบก็ได้ ใส่ได้ทุกสัดส่วน หนึ่งกำมือแล้วก็ใส่ อ่าหมากไข่หลังหมูคือไตหมู ไตหมูคือไข่หลังหมู หนึ่งอัน ว่านหางช้างหนึ่งกำมือหมากไข่หลังหมูหนึ่งอัน ฝานฝานดีๆล้างดีๆหมากไข่หลังหมู ล้างข้าวมันออกต้มน้ำเดือดๆสามแก้ว เอาว่านหางช้างลงนะครับหมากไข่หลังหมูลง แล้วกะต้มให้เหลือน้ำประมาณหนึ่งแก้ว กินยามมื้อเช้าก่อนอาหารเทีเดียว กิน ไตหมูคือหมากไข่หลังหมูกินกับน้ำต้มยาว่านหางช้างเอาตากไว้ ตากไว้ถ้าต้มมือรุ่นอีก เนี่ย เทียเดียวเท่านั้นครับพี่น้องต้มกินเทียเดียวยามมื้อเช้าก่อนอาหาร เนี่ยสรรพคุณว่านหางช้างแก้โรคไตไตบวมไตเสียไตอักเสบไตพิการไตขี้คร้านไตสิวายสิตายไว ว่านหางช้างดีคักสมุนไพรที่พี่น้องสามารถเฮ็ดเองหาเอาได้ นะสงสัยสงขุนแนวใดโทรถามบ่าวเพชรได้ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก แปด หก ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก แปด หก ห้า สาม พี่น้องที่เบิ่งว่านหางช้างอยู่ทางช่อง YouTube บ่าวเพชรเมืองดอกคูน Channel เขาเบิ่งแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำได้เด้อ นะครับแล้วก็บอกต่อกันไปบ่เข้าจิตเข้าใจจังใดนะครับก็โทรถาม โทรถามได้เมิดมื้อยังคำ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก แปด หก ห้า สาม สวัสดีครับ